ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทั่วโลกเลยครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel ก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ สถานที่ราชการ ตรงเทศบาลตำบลจำปาขันนะครับวันนี้ทางเจ้าหน้าที่และ ทาง นายกคณะบริหารเพื่อจะได้มีพิธีการเซ่นไหว้นะครับบวงสรวง พระภูมิเจ้าที่เจ้าที่เจ้าทานความเป็นตายายในพื้นที่ของเทศบาลจำปาขันครับ ก็ นะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปสักการะกราบไหว้นำกันนะครับ แล้วก็เพิ่นกสิมี โชคมีหยังให้เบิ่งนำล่ะครับมีเลขนะครับเพิ่นจุดธูปขอโชคลาภนำเจ้าที่เพิ่นนำนะครับ ก็คือแม่ย่าโบสถ์นะครับที่เป็นแม่ย่า อ่ายุสาน ซึ่ง เทศบาลให้ความเคารพนะครับ ก็มีศาลพระภูมิกับศาลแม่ย่าเนาะอยู่นำกันเคียงข้างกันเลยนะครับเดี๋ยวไปด้านโน้นแล้วนะครับไปหาเจ้าหน้าที่กับ ท่านนายกเป็นกำลังเตรียมพิธี เซ่นไหว้อยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวไปเบิ้งเลขธูปเหมือนกันว่าเพิ่นที่จุดขอโชคลาภได้ตัวใดนะครับไปนะครับโอเคครับ
เอาแต่จุดแล้วมันยังดอกมันเหมือนลม
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุ ภูมัสมิงทิสาภาเคสันติภูมามหิทธิสาเต ปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคะเยนะสุเขนะจะ ภูมัสมิงทิสาภาเคสันติภูมามหิทธิสาเต ปิตุมเหอนุรักขันตุอา โลคะเยนะสุเขนะจะ ภูมัสมิงทิสาภาเคสันติภูมามหิทธิ กาเตปิตุมเห อนุรักขันตุอโรคะเยนะสุเขนะจะ สิโรเมขอเดชะพระภูมิเทวารักษาที่ รับพระพรจากเจ้ากรุงพารีมาให้วัฒนาถาวร สิ่งสุขแด่ เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลจำปาขันทุกท่าน คณะบริหารนำโดยท่านนายกสมชายสีเหลือง ให้มั่งมีเงินทองและทรัพย์พัสดุข้าวของเนืองนองทั้งพร้อมพงเผ่าบริวารบุตรหลานเหลนลืนบรรลือสาธุชนซ่องสรรเสริญ โสติชัยยะพระวันตุเมสาธุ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 เด้อพระภูมิเจ้าที่ แม่ยาบูดพร้อมด้วยเจ้าที่เจ้าทานพระแม่นางธรณีเทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เทศบาลตำบลจำปาขันแห่งนี้มื้อนี้ลูกหลาน นำโดยท่านนายกสมชายสีเหลืองคณะบริหารทุกท่าน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ <coughs> จากเทศบาลตำบลจำปาขันสำนักปลัด กองคลังและทุกสำนัก หัวหน้าภาคส่วนต่างๆของเทศบาล ตำบลจำปาขัน มื้อนี้ได้ทำการบวงสรวงเซ่นไหว้บูชาพระภูมิเจ้าที่พร้อมด้วยแม่ย่าบูด
เออมันเป็นปีใหม่
ในวันขึ้นปีใหม่ซึ่ง สถิตประดิษฐานณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ บริเวณ เทศบาลตำบลจำปาขันแห่งนี้ ขอได้โปรดมารับของเซ่นไหว้จาก ลูกหลานเมื่อรับแล้วขอให้เป็นประโยชน์กับลูกหลานกับคณะทุกท่านทุกคนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ให้มีความปีติมีโชคมีชัยเปิดโชคเปิดดวงชะตาทุกคนให้รับโชครับชัย คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมดังใจปรารถนามื้อนี้ขอโชคลาภนำสามตัวตรงๆของงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้ได้สามตัวตรงๆเด้อเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสาธุสาธุสาธุ
ฝากรักษาเด้อพระยายบุตร ขอพรขอโชคขอชัย
อีดีเด้อท่านไปเบิ่งนั่น
อืม
หมักสมโอ
สโบป่ะ
เออ นี่หามองกล้องเล่น หามองกล้องเล่น นี่หานี่
เดี๋ยวหาตัวเดียว หาตัวเดียวก็ติดใจบ่ล่ะ
เออ
ได้แล้วซื้อได้หลาย
ครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็ <coughs> เป็นการเซ่นไหว้บวงสรวง สวัสดีปีใหม่กับเจ้าที่พระภูมิเจ้าที่ แล้วก็แม่ย่าบูดนะครับ ที่อยู่ ประดิษฐานณสถานที่เทศบาลตำบลจำปาขันแห่งนี้นะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่นะครับก็ได้เซ่นไหว้ นะครับก็ลองดู ไล่แมงบอกแม่รั่นให้เพิ่นอยู่นะครับ ตอนนี้เจ้าที่เจ้าหน้าที่กำลังดู เห็น เห็นว่าขึ้นเลขอยู่บนผลไม้นะครับ นะครับ นี่ก็มีการเซ่นไหว้มีผลไม้หลากใหม่อาหารหวานข้าวหลากหลายนะครับ เซ่นไหว้พระภูมิเจ้าที่
เบิ่งเบิ่งแบบว่าต้องอันนี้นี่ ตัวนี้เป็นเพราะว่ามีปีกแหมค่ะที่วันหนึ่งก็
มีหัวหมู แล้วก็มีการจุดธูปขอโชคลาภด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเลขธูปซึ่งไม่อ่า
ไปเรื่องเดียวบักส้มโอนำ
อ๋อเลขขึ้นขึ้นอยุหมักสมโอน้ำนะครับ
อืม
หนึ่งเจ็ดห้านะครับเลขหนึ่งเจ็ดห้า
มาเบิ่งอยู่ส้มโอกัน
นะครับ อ่าตามนั้นนะครับ หนึ่งเจ็ดห้าเลข ที่ หัวหน้าฝ่ายปกครองเพิ่นได้จุดขอโชคลาภ อ่าและถวายเซ่นไหว้ บวงสรวงอาหารหวานข้าวครับเจ้าที่พระภูมิเจ้าที่นะครับ
ครับอันนี้มาเบิ่งอยู่ส้มโอกัน
ตอนนี้มาดูที่ส้มโอ
นี่ส้มโอ
โอ้เป็นเป็นหามันมันตรงกับเลขธูปเลยนี่ เป็นเกตกระไดด้วยนี่เขาน่ะเด่นนี่
แม่น
เออเป็นเป็นหาเป็นเกต
นี่ครับหาเนาะ
เป็นหนึ่งก็นำก็ได้
หาตัวบักนี้เลยเนาะ
แม่นแม่นครับห้านี่ชัดเจนมาก แต่ว่าคล้ายๆก็ว่า เป็นศูนย์นำไหม
เอ้ย
เออ
ม่นม่น
แม่นนะครับ
ตีเอา
มีศูนย์มีห้ามีเกียรติมีหนึ่งนะครับ
มีเจ็ด มีหนึ่งครับ
ประมาณนั้นนะครับ
ตรงกับกับเลขธูป
สำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับการนี้เป็นการเซ่นไหว้บวงสรวงบูชาเจ้าที่เจ้าฐานนี่คือศาลแม่ย่าบูดนะครับ ศาลแม่ย่าบูดนะครับ ซึ่งเป็นการบวงสรวงเซ่นไหว้ ในพุทธศักราชต้อนรับปีใหม่ปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับของ คณะบริหารพร้อมโดยเจ้าหน้าที่ทางเทศบาลนะครับ อ๋อ ครับ ของเซ่นไหว้ก็มาเพิ่มของเจ้าหน้าที่มี เออผู้นี้แหละครับผู้เพิ่นเคยได้โชคได้ลาภดูดู เออเพิ่นนำไก่นะครับพร้อมด้วย เอ่อ น้ำปานะ
ปุ๋ยมันไหว
เออ
มันจะไม่ได้ถือเลขดูว่า
เออ แสดงว่าเพิ่น เพิ่นเคยได้โชคได้ลาภนำ เจ้าที่เจ้าฐานเนาะครับ นี่คือ ศาลแม่ย่าบูดซึ่งแม่ย่าเพิ่นสิมักเคี่ยวหมากนะครับมีคำหมากคำพู คำหมากคำพู มาถวายกับแม่ย่านำ
หนาวอยู่ดอก หมุนหมุนหมุน
เราเรียนสู้เราขาวเขาได้บ่
อืมเพิ่นมักสี่สิบเนาะปุ้ย มักเหล่าโล่ง
สู้เราขาวเขาได้บ่
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ เป็นคลิปเซ่นไหว้บวงสรวงเจ้าที่พระภูมิเจ้าที่แม่ย่าบูด ได้เทศบาลตำบลจำปาขันนะครับ ก็ได้ผ่านพ้นไปแล้วนะครับแล้วก็เห็นเลขขึ้นอยู่ ส้มโอนะครับ ผลส้มโอแล้วก็เลขธูป เลขธูปได้หนึ่งเจ็ดห้านะครับส่วนส้มโอที่เห็นเป็นตัวเลขขึ้น ก็มีหนึ่งมีเจ็ดมีห้ามีศูนย์ ประมาณนี้นะครับ มีหนึ่งมีห้ามีเจ็ดมีศูนย์ แต่ว่าผมที่ที่ผมเห็นน้ำน่ะมันมันคล้ายๆมีเป็นเลขแปดนำเด้ครับท่านผู้ชมก็ก็ลองเบิ่งเนาะครับลองเบิ่ง อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะได้กราบลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่ ชมคลิปในขณะนี้นะครับให้ถูก รางวัลที่หนึ่ง รับโชคเปิดโชคเปิดดวง ให้มีโชคมีลาภสุขสุขคนเด้อครับ ค่อยพบกันคลิปหน้าพี่นานะครับฝากกดไลค์กดติดตามกับทีมงานด้วยนะครับ มาวิน Channel นะครับ มาวินชามคนเดิม ป้าต่อยคนมีเซนต์น้องน้ำ Channel ป้าแพ็ก Channel พ่อทองแหลกคนเดิมเลยนะครับสำหรับคลิปนี้พีนี้ ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ